สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เหรียญหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโย วัดสุสานทุ่งมน จังหวัดสุรินทร์ เหรียญนี้ได้สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในรุ่น พรหมบุตร หรือตามภาษาชาวบ้านเรียกว่า นั่งรวย เป็นเนื้อทองแดง เรามาดูรายละเอียดของเหรียญรุ่นนี้พิมพ์นี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราดูถึงความคมชัดของรูปแบบพิมพ์ ผิวพรรณของพระ มิติของพระ ความคมชัดของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณใบหน้า ใบหน้าจะอวบอิ่ม ลักษณะเหมือน สังกระจาย บริเวณดวงตาทั้งสองข้าง จะเห็นเป็นเม็ดนูน เปลือกตาจะโค้งและคมทั้งสองข้าง ให้เราสังเกต ช่วงหางตาจะเห็นรอยตีนกา ช่วงระหว่างโหนกคิ้ว จะนูน เป็นคมสัน ช่วงระหว่างคิ้ว ร่องด้านบน จะเห็นรอยย่น บริเวณหน้าผากเหนือขึ้นไป จะเห็นรอยเหี่ยวย่น บริเวณศีรษะด้านบน จะโค้งนูนเว้า ด้านบนด้านข้างให้เราสังเกต จะเห็นไรผมเป็นเส้น บริเวณใบหู ด้านบน ร่องจะคม ใบหูจะยาน เป็นติ่งหู ด้านขวาที่เราเห็น บริเวณใบหู ด้านนอกและด้านใน เส้นจะคม บริเวณติ่งหู จะประกับสังคติ บริเวณจมูก จะโด่ง ปีกจมูกจะกว้าง ร่องแก้ม จะเว้าลึกทั้งสองข้าง โหนกแก้มจะยกขึ้นทั้งสองข้าง ดูแล้วเป็นมิติธรรมชาติ บริเวณปาก อมยิ้ม ไล่มาจนถึงลำคอ เส้นบริเวณทั้งสอง จะเห็นลักษณะเหมือนเส้นเอ็นในลำคอ เป็นรูปสามเหลี่ยมให้เรากลับหัวดูสามเหลี่ยมมุมฉากตั้งขึ้น จะนูน สันกลีบจีวร อันแรก จะเป็นสันตั้งคม บริเวณแขนทั้งสองข้างจะกางออกไป เป็นร่องมิติ ระหว่างช่วงเอวรัดประคตจะเห็นเป็นเส้น เส้นจะคมเป็นร่องลึก ผูกระหว่างเอวจรดหน้าอกหน้าท้อง บริเวณมือ อวบอิ่มสารชายจีวรจะแลบลงมา บริเวณหัวเข่าจะนูน ด้านหน้าตักจะเห็นบริเวณใบหน้าของเสือ อ้าปาก ให้เราแหงนดูเราจะเห็นฟัน ด้านขวาและด้านซ้ายของฟันเขี้ยวจะยาวเป็นพิเศษ ร่องฟันจะถี่คม บริเวณตาของเสือ จะจมลึก หูของเสือ จะเป็นแฉก บริเวณอักษรชื่อของหลวงพ่อเป็นลักษณะลายเส้น เป็นเส้นพริ้ว พื้นเหรียญผิวจะตึง อักษรด้านหน้าจะต่อโค้ด ร่องคมเล็ก ลายกระหนกดอดรอบนอก เป็นเส้น บริเวณหูเหรียญด้านบนจะเจาะดูเป็นธรรมชาติ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง เริ่มจากหูเหรียญด้านบน เจาะปิ้น ขอบข้างจะตั้งโดยเป็นธรรมชาติ เกิดจากแรงกระแทกด้านหน้าสู่ด้านหลัง ขอบจะปิ้นตั้ง ร่องด้านใน จะลึก ต่างระดับ อักขระยันต์ด้านใน แต่ละตัวแต่ละอักษรเส้นจะคมชัดและลึก ทั้งตัวใหญ่และตัวเล็ก ดูเป็นมิติทั้งหมด อักษรเลขไทยเป็นแท่งคมชัด ต่อจากนั้นเราดูขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้ เริ่มจากด้านหน้าเหรียญพลิกด้านขวามือ เริ่มจากด้านบน ขอบตัดจะตัดฉีกครึ่ง ให้เราสังเกตดู ต่อจากนั้นเรามาดูด้านซ้ายของขอบตัดเหรียญรุ่นนี้ เริ่มจากด้านหน้าเหรียญ พลิกด้านซ้ายมือเริ่มจากด้านบน นี่คือลักษณะของเหรียญตัวอย่าง พระคาถาในการอาราธนาบูชาของเหรียญรุ่นนี้เพียงตั้งนะโมสามจบ ตามด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะคะสะ พุทธสังมิ อิสวาสุสุสวะอิอสังวิสุโลปุสะภุพะ นะเมตินะเมตินะเมติ แล้วแต่เราจะอธิษฐาน พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยมโชคลาภ มั่งมี ร่ำรวย อยู่เย็นเป็นสุข เจริญในหน้าที่การงานและค้าขาย รวมทั้งแคล้วคลาด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ